การสร้างหน้าเอกสารแนวตั้งแนวนอนให้อยู่ในไฟล์เดียวกัน ให้พิมพ์เอกสารแนวตั้งตามปกติเมื่อสิ้นสุดเอกสารแนวตั้งหน้าถัดไปจะเป็นแนวนอนให้นำเคอร์เซอร์อยู่ในหน้าสุดท้ายของเอกสารแนวตั้ง จากนั้นให้ไปที่เมนู Layout Break Next page จะได้เอกสารหน้าใหม่ขึ้นมาเป็นแนวตั้ง ให้เคอร์เซอร์อยู่ในหน้านี้แล้วปรับแนวกระดาษเป็นแนวนอนก็จะได้เอกสารแนวนอนตามตัวอย่าง เมื่อต้องการสิ้นสุดเอกสารแนวนอนให้ทำแบบเดิมอีกครั้งโดยไปที่เมนู Layout Break Next page ก็จะได้หน้าเอกสารแนวนอนขึ้นมาใหม่ ให้ปรับแนวกระดาษเป็นแนวตั้งอีกครั้ง ก็จะได้เอกสารแนวตั้งเหมือนเดิมหากต้องการแนวนอนอีกทำแบบเดิม ไม่ยากใช่ไหมครับ